รู้ประชาบาลพ่อนานพ่อน้อง
ก็นึกว่ามีกาประเวณีนี่
ตอนนี้ทั้ง กดตานหัววัดนะครับเนอะเริ่มได้ย้ายมาสู่วัดพระลาดนั้นแล้วนะครับ จะได้ก็เจอกันพอกันปล่อยตัวนะครับนะกับคณะสถาวัดพระลาดเอาทุกท่านนะครับไปละไปขวางกันนะครับเนาะ จะได้จะหนึ่งก็ฝากฝังดูแลพอปล่อยตัวนะครับนะบอกว่าจะเป็นเรื่องน้ำเรื่องท่าน้ำของน้ำแข็งมีตั้งหนึ่งตั้งไหนจะเตรียมเกมท่ากันเลยนะครับ ตอนนี้คณะวัดตานนะครับหัววัดหัววาเนาะเริ่มได้ย้ายมาแล้วนะครับนะก็มีตังกงน้ำห้อนก็มีนะครับ กำลังทยอยเดินทางเข้าสู่บริเวณวัดพระลาดเรานะครับนะก็เป็นแห่งบุญแห่งกุศลร่วมกันในวันนี้นะครับ ก็ต้องขออนุโมทนาขอบคุณตัวนะครับนะกับบรรดาพ่อแม่พี่น้องสถานะศีลนักบุญทุกท่านตัวครับ
ตั้งใจมาฟังเสียงของคนพอลำกันหลาย มีมากินมาก็ใจ เวลามันไก่ก็มันตา บ้านเฮานำคนเสริมงามพี่น้องเสริมงามมาร่วมเป็นเจ้าภาพพี่น้องสันโป่งเปิ้นมานักขนาดศรีลังกามาแถวบ้านห้อง โอ้ บ้านอีกห้อยเบิกคนบ้านสันคงคนตางลงคนบ้าน
น้ำป่า เป็นคณะพระราชนะครับก็ร่วมอนุโมทนามา100 บาทนะครับอันนี้ก็เป็นแรงบุญแรงกุศลร่วมกันครับงานสงน้ำพระธาตุประจำปีนะครับเฉลิมฉลองซุ้มประตูของคณะสถาวัดพระราชเอานะครับ
พันนี้จากได้มาสร้างโบสถ์เราคน โบสถ์เข้าของลูกหลานวันนี้พี่น้องมาหา มีงานเขาจะได้เข้าคนสองคนนี้ คนก็มีจะมาพูดคุยกันที่พัน มีงาน
ตอนนี้นะครับเนาะกดตามหัววัดหัววาต่างๆนะครับทยอยมาถึงบริเวณวัดพระลาดเรากำลัง แวดพระวิหารจำนวน3 รอบนะครับนะเป็นแรงบุญแรงกุศลร่วมกันในวันนี้ตัวนะครับขออนุโมทนาขอบคุณตัวนะครับเนอะ กับพี่น้องสถานะศีลบุญนะครับหลายวัดหลายวาหลายบ้านหลายจอมนะครับเนาะ ที่ได้มาร่วมสร้างแห่งบุญแห่งกุศลด้วยกันกับคณะกรรมการสถาวัดพระลาดเรานะครับในงานสงน้ำพระธาตุประจำปีแล้วก็ งานเฉลิมฉลองซุ้มประตูโขงนะครับนะ
กันแดงแล้วมา
นะครับเดี๋ยวนี้หมดกับแม่ห้อมกินห้อมตานครับซุ้มประตูตัวน้องแม่ชื่อยังก็
ถามเขาตามด้วยรายการมืดอีกตอนเขาจะนั่งฟังกันบาอ้ายคำอ่านบ้านวังขามคอง
เฮ้ยเป็นจังข้อนด้วยหรอ
กับสาวจากบ้านเชียงดาว มาเป็นกันนะ ลูกเขาไม่ปองเป็นลูกเขาไม่ปองเป็นลานเปิ้นมาแล้วก็ได้มาแอวหาพี่น้องมาถามข่าวพี่น้องมาหา โอ้ มันประบาดคำ คำ ที่ชาติ คำ เข้ามาประบาด
ครับก็มีทั้งครอบครัวของผู้ช่วยกันดาสอนรมนะครับจากหลายร่องก็ร่วมอนุโมทนา100 บาทครอบครัวเอาใจสมเพชรตานะครับ ก็ร่วมอนุโมทนา100 บาทครอบครัวของนายแก้วอาปีจันทเต้นะครับหัวแต่ก็ร่วมอนุโมทนา100 บาทครอบครัวแม่น้อยตะวันนะครับก็ร่วมอนุโมทนา40 บาทนะครับเนาะก็ขออนุโมทนาขอบคุณกับบรรดาคณะสถานะศีลบุญทุกท่านเลยนะครับ ครับก็มีเพิ่มเติมกันนะครับนอกเป็นครอบครัวของแม่ปัดสารอินนะครับก็ร่วมอนุโมทนา40 บาทครอบครัวแม่ขวัญตามันร่วมอนุโมทนา50 บาท ครอบครัวของปอคำมโนจิตบันเทิงนะครับก็ร่วมอนุโมทนา50 บาทครอบครัวของ ลุงสอนุโมทนาโดยกันกับคณะกรรมการสถาวัดประหลาดนะครับในงานเฉลิมฉลองซุ้มประตูโขงแล้วก็ งานสงน้ำพระธาตุประจำปีตัวนะครับนาครอบครัวของอาศิวกรสอนรมนะครับก็ร่วม